เปิดโมเดลการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเมืองไทย การประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 14-15 ตุลาคม เป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญสำหรับการเมืองไทย ที่นี่มีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม 3 ฉบับจากพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทย ทำให้เกิดการเปิดโมเดลส.เสือรอเรือ สภาร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อนำมาสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 ที่มีที่มาจากรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้ว่าจะเกิดขึ้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจที่ใช้มานานกว่า 8 ปีทำให้นายกหล่นเก้าอี้ไปแล้วถึง 2 คน และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระบอบการปกครองของประเทศไทย ในการเปิดโมเดลส.เสือรอเรือนี้มีการแบ่งเป็น 3 พรรค ซึ่งแต่ละพรรคมีโมเดล และวิธีการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญใหม่ที่แตกต่างกันและเราเลือกเริ่มต้นด้วยพรรคเพื่อไทย โมเดลส.เสือรอเรือของพรรคเพื่อไทยมี 2 ส่วน ซึ่งส่วนแรกมาจากการเลือกตั้งของประชาชน 300 คนแล้ว ให้รัฐสภาเลือกให้เหลือ 100 คน ส่วนที่ 2 มาจากองค์กรต่างๆ 151 คน ซึ่งมีขั้นตอนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ดังนี้ ขั้นตอนแรกคือการเสนอญัตติจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมาจาก 1 คณะรัฐมนตรี 2 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด 3 จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด 4 ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า 50,000 คนตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย การออกเสียงเห็นชอบกับญัตติให้ใช้วิธีเรียกชื่อ และลงคะแนนโดยเปิดเผยและต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา 350 เสียง ขั้นตอนต่อไปคือเมื่อมีการลงมติเห็นชอบญัตติให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้มีสเสือรอเรือจำนวน 151 คนแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกมาจากการเลือกของประชาชน 300 คน โดยแต่ละจังหวัดต้องมีไม่น้อยกว่า 1 คนเมื่อได้จำนวนครบ 300 คนแล้ว จะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลภายใน 15 วันแล้ว รัฐสภาเลือกให้เหลือ 100 คนในจำนวน 100 คนต้องมาจากทุกจังหวัดจังหวัดละ 1 คนเป็นอย่างน้อย กลุ่มที่ 2 มาจากบุคคล ผู้มีความรู้ความสามารถ และมีความเหมาะสม ที่เป็นตัวแทนโดยหรือมาจากการเสนอชื่อของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาคณะรัฐมนตรีองค์กร สมาคม หรือกลุ่มบุคคลต่างๆ จำนวน 51 คน ซึ่งรวมถึงสสตามสัดส่วนของพรรคต่างๆ 15 คน สว 5 คน รัฐมนตรี 5 คนที่ประชุมใหญ่ ศาลฎีกา 1 คนที่ประชุมอธิการบดี 2 คนสมาคมภาคธุรกิจเช่น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยรวม 7 คน ขั้นตอนต่อไปคือเมื่อได้สภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วจะต้องตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 27 คนเพื่อมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องจัดทำ รัฐธรรมนูญใหม่ ให้เสร็จภายใน 180 วันนับแต่วันประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญนัดแรกซึ่งการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ เมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจะเสนอต่อรัฐสภาเห็นชอบภายใน 30 วันและให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศวันออกเสียงประชามติเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรและเปิดให้ลงประชามติตั้งแต่เวลา 8 ถึง 17 นาฬิกาจะมีการประกาศผลประชามติภายใน 15 วัน แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความคิดเห็นแตกต่างการเลือกตั้งสสเสือรอเรือของพรรคประชาชนมีรูปแบบเป็น2คณะคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ 35 คนและสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ 100 คน คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งบุคคลที่สมควรได้รับคัดเลือกเป็นกรรมาธิการภายใน 60 วันนับแต่มีเหตุจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งบุคคลที่จะลงสมัครเป็นกรรมาธิการจะต้องสมัครเป็นบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่า 17 คนแต่ไม่เกิน 70 คนโดยใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง การคำนวณหาผู้ที่สมควรเป็นกรรมาธิการจะใช้วิธีการหารคะแนนจากทุกบัญชีหารด้วย 70 จะได้ผลลัพธ์คะแนนเฉลี่ยต่อกรรมาธิการ 1 คนจากนั้นจะนำคะแนนรวมทุกบัญชีรายชื่อมาหารกับผลลัพธ์คะแนนเฉลี่ยเมื่อหารแล้วคนที่ได้จำนวนเต็มจะถือว่าเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือกเป็นกรรมาธิการ คณะกรรมการการเลือกตั้งจะรับรองบุคคลที่สมควรได้รับเลือกเป็นกรรมาธิการให้เสร็จโดยเร็วแต่ต้องไม่ช้ากว่า 15 วันนับจากวันเลือกตั้งโดยมีอำนาจสืบสวนสอบสวนการทุจริตเลือกตั้งด้วย รัฐสภาจะคัดเลือกบุคคลที่สมควรเป็นกรรมาธิการให้ได้จำนวน 35 คนให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันโดยใช้วิธีการหารจำนวนสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด สส และสว หาร 35 คนผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่สามารถใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอรายชื่อกรรมาธิการในแต่